เนื้อทองหวังวิววังเว ใครดูนึกว่าชูยาเท ใครดูว่า ไม่ใช่ หัวใจนั่นเองอยากได้คู่มาก่อน เล่เอ้ยรู้หรือเปล่าว่าข้าวว่าข้าวหัวใจใส่ล้อ รอข้าคงจะเท้าเพียงพอ รอข้าคงจะเท้าเพียงพอ เห็นใจแล้วพอจักหล่อไปถึงไหน โอนพยุงนมลูกทุ่งสักคนเอาไว้เป็นคู่กับคนแล้วพยายามรุ่มใจ จบการเรื่องอาสาเอาไว้ จบการเรื่องอาสาเอาไว้ นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่ น้อง30ยังแจ๋วครับผมส่งต่อแล้วกันช่วงนี้มา โอ้โห40 50ก็ยังแจ๋ว ประสาทยุควันตาน้องเคยพี่มานั่งทำตา ถึงไม่ อายุ40 40ละไม่ยังสวยยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังเมื่อขโมย ยิ้มยังหวานสลวยตาป่วยยังมองตาแวว ว่าโทใครแล้วจะเชื่อว่าแม่บุญเรืออายุมากแล้วเอา50ยังแจ๋วแจ๋วเลยแจ๋วสะดนหน้า จีบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมาเอาเมื่อตอน30ขอแม่แก้มสองหยิบ50ละดูสิยังสวย สนุกสนานไปเรื่อยๆนะจ๊ะช่วงนี้ ว่าโทใครและจะเชื่อว่าแม่บุญเรืออายุมากแล้ว50ยังแจ๋ว แจ๋วและตอนหน้า จี โอแม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเคยมาเอาเมื่อตอน80โอ้ โหแม่แก้มสองหยิบ80ดูสิยัง สวย80ยังขี่รถมาเที่ยวรำวงนะโอ้โห ขยันจริงๆคนอะไรไม่รู้เฮ้ย ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะแม่นะ
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมผ่านพ้นกันไปทิ้งท้ายจังหวะสามชาเนาะนะครับผมทำงานเพลง30นางแจ๋วด้วยกันนะครับผม
เดี๋ยวขึ้ มาใหม่นะแม่นะ
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมผ่านพ้นกันไปทิ้งท้ายจังหวะสามชาเนาะนะครับผมทำงานเพลง30นางแจ๋วด้วยกันนะครับผมก็
จ๋า
สนุกสนานให้เต็มที่แล้วกันเนาะครับคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนสุดท้ายกันแล้ว
ครับผม
นะครับผมกับเราเสาหัสสวรรค์นะครับผมลงมาพักเหนื่อยสักครู่หนึ่งก่อนเนาะ
อ่าฮะ
นะครับผมในรอบหน้าเดี๋ยวลุกขึ้นมาร่วมสนุกกันใหม่นะครับผมรอบหน้าก็ยังอยู่ในช่วงแบบของย้อนยุคนะครับผมร่วมสมัยอดใจรอสักหนึ่งช่วงเดี๋ยวเราจะให้กันแน่นอน
ครับผม
สำหรับเพลงไหนที่แนะนำมา